อามาค่ะกับการมาร่วมงานเปิดตัวของ Line Up iQIYI วันนี้เป็นไงบ้าง
ดีใจครับนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ร่วมงานกับ iQIYI ครับแล้วก็เป็นซีรีส์ที่ผมมีคู่จริงๆเรื่องแรกด้วย
อ่าฮะ
ก็เลยดีใจครับที่อยู่ใน แพลตฟอร์มของ iQIYI ครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าผมก็เป็น ใช้คำว่าลูกค้าไหมใช้คำว่าแฟนคลับแล้วกันแฟนคลับ iQIYI อยู่แล้วเสพพวกคอนเทนต์ของ iQIYI อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งครับ
เรื่องนี้เป็นไงบ้างมาร์คสำหรับ
เรื่องนี้อย่างที่ผมบอกว่ามันเป็น romantic therapy เนาะ
อ่า
แล้วตอนนี้อยู่ใน process ที่อ่าน read through จบแล้ว
อ่าฮะ
น่าจะเปิดกล้องใกล้ๆนี้แล้วแหละ แล้วเหลือเวิร์กช็อปอีก2ครั้งแล้ว เพราะถ้าผมเวิร์กช็อปไปประมาณ 5-6 ครั้งได้แล้วแหละแต่ว่าตอนนี้ก็คงพร้อมเต็มที่แล้ว แล้วก็รอเปิดกล้องอย่างเดียวเลยครับ
อย่างระดับของมาร์คภาคินยังมีความยากอยู่ไหมครับ
ตัวนี้เหรอ
เออ
ยาก
จริงเหรอไม่เชื่อ
เพราะมันง่ายมันเลยยาก งงไหม
เอาจริงเหรอเออ
ซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่าตัวละครแบบเนี้ยที่มันใกล้มากๆ ใกล้ตัวมากๆ แล้วไม่มีอะไรให้ผมได้เกาะเลยอ่ะ
อืม
มันค่อนข้างจะธรรมดา มันง่ายแล้วมันธรรมดา แต่ทำยังไงให้ความธรรมดา มันพิเศษ มันเลยยากครับ
จริงจริงแสดงว่าต้องใช้เวลากับมันเยอะมากเลยสิเจ้าตัวมาร์กเองอ่ะ
ใช่เพราะว่า ด้วยที่ผมเล่นไปหลายเรื่อง แล้วทำยังไงให้ ไม่ไปทับกับความเป็นไนท์ไม่ไปทับกับตัวละครที่แบบเคยเล่นมาแล้ว หรือไม่ให้ทับในความเป็นมาร์คด้วย คือจะไม่เอาตัวเองลงไปเล่นอยากจะเป็นตัวละครเจเป็นหมอเจในเรื่องจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งมันใกล้ตัวเรามากๆ ความใกล้มากๆ เรากลัวจะเป็นมาร์คมากกว่าเป็นหมอเจ ครับ
กดดันไหมมาร์ค
กดดันไหมเหรอถ้าตัวผมเองนะ ผมไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ แต่เวลาแบบเจอผู้คน เริ่มแล้ว เฮ้ย พี่ว่าเรื่องนี้มาแน่
เออใช่
พี่ว่าเราทำได้แน่นอน พี่คาดหวังนะยังไงก็ออกมาดีสนุกแน่นอนดู teaser ชอบมาก สิ่งเหล่านี้แหละผมว่าทำให้ผมเริ่มกดดันแล้ว แต่ก็พยายามวางใจไว้แล้วครับว่า เฮ้ยมันเป็นสิ่งที่เราคาดหวังไม่ได้ เรื่องกระแสการตอบรับทุกอย่างอะไรเงี้ย หน้าที่ของเราก็คือแสดงให้ดีที่สุดเหมือนเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมดอย่างเงี้ยครับ
กดดันบนความคาดหวังของคนอื่นไม่ได้กดดันเรื่องการทำงาน
ไม่กดดันในความคาดหวังของตัวเอง เพราะว่าผมรู้ว่าสุดท้ายทำดีที่สุดแล้วอ่ะมันจะออกลบหรือบวกหรือเท่าเดิม
อ่า
ก็ทำดีที่สุดในณวันนั้นแล้วสำหรับตัวผม ทุกๆเรื่องที่ผ่านมาด้วยครับ
อย่างคู่ของเราสำหรับเรื่องนี้
โอมใช่ไหมครับ
ยังไงอ้าว
ไปถึงยังไงฮะ
คุยกันยังไงเรื่องของการ
โอ้ยผมคุยกับน้องเลยว่ามันเป็นเรื่องแรกของเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย ผมค่อนข้างให้ความสำคัญมากๆ เพราะว่า คนจะเห็นเราครั้งแรก ถ้าเราทำมันแล้วได้ดี เราจะได้ไปต่อ แต่ถ้าคนมาดูแล้วแบบ เอ้ยไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้ตั้งใจทำงานเต็มที่กับมันอะไรอย่างเงี้ย คนดูเขาดูรู้อ่ะ ก็ครั้งที่สองเขาอาจจะไม่ให้โอกาสเราแล้วก็ได้ ฉะนั้นโอกาสมันมีครั้งเดียว ฉะนั้นทำครั้งแรกให้ดีที่สุด แล้วผมว่าค่อนข้างมั่นใจในตัวโอมนะ ด้วยความผมว่าโอมมีความ fresh อยู่คือผมมาแสดงหลายเรื่องแต่โอมอะสำหรับตัวโอมมันยังเพิ่งเริ่ม
อ่า
แล้วความ fresh ของตอนนี้แหละที่จะใช้ในซีรีส์เรื่องแรกที่ได้เล่นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่านี่คือจุดที่น่าสนใจมากๆ
แต่ตัวมาร์กเองเวลาเล่นซีรีส์แต่ละเรื่องก็คือมันก็เปลี่ยนไปตลอดเลยนะมันไม่
ก็จะเปลี่ยนไปตลอดจะไม่ค่อยผมคัดบทด้วยแหละคัด character เพื่อที่จะไม่ให้เหมือนกับที่ผ่านมาไม่งั้นคนก็จะคล้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บวกกับ
อ่า
มันต้องดูว่าบทมีอะไรให้เราลงไปเล่นมากน้อยแค่ไหนครับ
แต่ตอนนี้ที่กำลัง on air อยู่
High School Frenemy โอ้ยอันนี้
โอ้มันคือกลายเป็นว่าทุกคนชื่นชมเรามากมา
อุ้ยอันนี้ขอบคุณมากไม่ใช่แค่ตัวผมคนเดียวนะที่คนชื่นชมเพราะว่า คนชื่นชมทั้งหมดรวมถึงผู้กำกับคนเบื้องหลังแล้วก็ทุกๆตัวละคร แล้วผมจะบอกว่า ทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับหายเหนื่อยนักแสดงผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เรา ค่อนข้างไม่ได้คาดหวังเยอะมาก ด้วยมันเป็น romance ผมเคยพูดไปแล้วแล้วก็ ถ้าพูดตามตรงคือเรา GMMTV เนาะฐานของเราคือ สาววายแล้วก็ แฟนคลับเราจะเป็นสาววายเยอะแต่ว่าเรื่องนี้พอมันไม่ใช่สาววายเรา ก็เลยไม่ได้คาดหวังมากแต่ณวันนี้มันทำงานเกินที่เราจะหวัง เราหายเหนื่อยมากๆเพราะเรื่องนี้ผมบอกแล้วผม โคตรเหนื่อยโคตรเหนื่อยแล้วตัวผม นานิสกายทุกตัวละครเหนื่อยมากพอได้ feedback อย่างเงี้ยตอนนี้ถึง EP 6 แล้วอะไรเงี้ย เหลืออีกเกือบเกินครึ่งทางอ่ะ ตอนนี้ผมรอแค่ว่าทุกคนจะสนุกไปกับเรื่องยังไงไม่ได้คาดหวังแล้วว่าจะมีใครมาดูมากน้อยแค่ไหนแล้วตอนนี้ทุกคนสนใจแล้วจะดูว่าทุกคนจะสนุกไปกับเรื่องมากแค่ไหนตอนนี้
แต่หลายคนชื่นชมตัวเราตัวมาร์คมากจริงๆนะการ challenge บทบาทครั้งนี้ที่แบบว่าเฮ้ยมันมาร์คมันเล่นได้ถึงจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยก็ต้องยกเครดิตให้พี่ฝนด้วยครับร่วมกับเพราะว่า เป็นที่ปรึกษาที่ดีเลย ผมเอาไปขายเยอะมากว่าอย่างนี้ดีไหมมากไปน้อยไปพี่ฝนต้องการแบบไหนสิ่งที่ทำให้มาออกพอดีที่สุดที่ไม่ดูเป็นพยายามจะเล่นให้เป็นเด็กพิเศษอ่ะซึ่งมันยาก แต่พี่ฝนทำให้ผมกดผมลงมาพอดีได้อันนี้ต้องบอกว่าต้องให้เครดิตพี่ฝนจริงๆครับ
แต่
บวก
ตัวมาร์คเองก็แบบเป็นเหมือนว่าหลายคนชื่นชมว่าความเป็นมาร์คเลยมันทำให้เล่นบทนี้ได้ดี
ครับ อ๋อใช่ใช่ ผมว่า ผมโตมาแบบนี้แล้วกันผมชอบเก็บ material จากทุกคนพี่ๆนักข่าวอะไรอย่างงี้ผมก็เก็บ บุคลิกของแต่ละอาชีพก็จะแตกต่างกันไปผมชอบมองชอบสังเกตคนอันนี้มันอาจจะเป็นผลพลอยได้ของเราตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำให้แบบว่าผลงานต่อไปนี่เราเป็นไงจะต้องเลือกบทเลือกอะไรกันยังไงแล้วทีเนี้ยว่าเรามาเล่นได้ทุกบทบาทแล้ว
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้พูดไงไม่ได้อย่าพยายามให้ผมเป็นน้ำเต็มแก้วไม่ได้
เออ
ก็ผมก็เก็บคำชมไว้แหละแล้วก็ถ้าติผมก็จะฟังนะ ชมวันหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวมันเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็หายไปหมายถึงว่าเราเก็บไว้ดีใจได้แต่เราถ้าเหลิงไปเราก็คือจบเลยอ่ะเราก็ดีใจแล้วเราก็โอเค อันนี้หายเหนื่อยไปเปาะหนึ่งเขาชมเรื่องนี้จบเรื่องใหม่คือเรื่องใหม่ไม่ใช่เอาความเก่งเรื่องเก่า ไปกดคนเรื่องใหม่ไม่ใช่เราก็จบเรื่องเก่าโอเคเราดีใจแล้วก็จบแล้วก็ไปเรื่องใหม่แล้วก็เริ่มใหม่ ครับ
แต่ตัวละครตัวเรื่องในเรื่องนี้มาใช้เวลานานไม่กว่าจะ grooming มันมาได้เป็นแบบนี้แบบเล่นได้ดีขนาดนี้
นานนะผมว่าผมใช้นานอยู่ประมาณเป็นเดือนน่ะ ส่วนมากออกกองอ่ะเวลาหา character เจอประมาณคิวหนึ่งผมว่าเจอแล้ว
อ่า
ถ่ายทั้งวันอ่ะต้องเจอ character แล้วแต่อันนี้ผมถ่ายอยู่เกือบ
อ่า
4-5 คิวอ่ะกว่าจะเจอความพอดีของชัดเจนอ่ะ ซึ่งมีพี่ฝนนั่นแหละอย่างที่บอกพี่ฝนกับป้าตาป้าตาเป็น acting coach ที่จะคอยแบบชัดเจนจะไม่เป็นแบบนี้นะป้าว่าหรือพี่ฝนบอกว่าชัดเจนอันนี้เยอะไป
อ่า
ส่วนมากจะเป็นเยอะไป ผมจะเล่นให้เยอะไปก่อน
อ่า
แล้วไม่ให้พี่ฝนกดลงมาว่าต้องการความพอดีตรงไหน ครับ
ก็กลายเป็นชัดเจนที่ดีขนาด
ใช่ยกเครดิตให้ผู้กำกับกับป้าตามผู้ acting coach เลยจริงๆ
อ่ะ ฝากผลงานฝากซีรีส์ที่เหลืออยู่หลายคนไม่กี่ตอนกี่ตอนแล้ว
ครับผมตอนนี้ High School Frenemy นะครับเดินทางมาถึง EP 6 แล้วเหลืออีก 10 ตอนก็ผมบอกเลยว่าเกินที่เราคาดหวังมากๆแล้วอยากให้ไปกันต่อนะทุกคนก็สำหรับใครที่มีเพื่อนก็ชักชวนเพื่อนมาดูได้นะครับ High School Frenemy ออกอากาศทาง GMMTV 25 นะครับผมแล้วก็รับชมย้อนหลังได้ด้วยนะครับผม ขออนุญาตไม่พูดรับชมย้อนหลังแล้วกันเนาะครับแล้วก็ฝากเรื่อง แฟนทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำนะครับผม Sweet Tooth Good Dentist นะครับ ตอนนี้ผมร่วมงานที่ทาง iQIYI นะครับผมก็ฝากติดตามปีหน้าได้รับชมอย่างแน่นอนไม่ถึงกลางปีก่อนกลางปีได้รับชมแน่นอนครับ ขอบคุณนะครับ